ตรงกลางไทยเลย
line up กูตวิน
มันจะเข้า
ระวังนะเฮียมัน
ช่วยกูด้วย
นะเอ้ย
ช่วยกูด้วย
สวย
ฮิวทีฮิวทีเจม
อยู่ซ้ายหมดเลย
เอออันติไหม
อันติได้อันติได้
สวยเอฟเอฟ
ออฟ
สวย
ไม่ได้ว่ะ
เฉียแล้วโดนไปเลย
เฮียมันเก็บ skill ดองไว้อะไม่ทันไม่ทันไม่ทันมันต้องรีบสวยสวยยิงมันโอ้ยเฮีย
เก็บสีไม่ได้ปืน
สวยสวยไอ้เหี้ยตึงเว้ย
เป็นเพื่อนพี่เก่งเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
โอเค I'm not left นะ
อ๋อ spike drop spike drop mid นะ
โอเค I'm watching C
I have out นะ
No need no need โบ
โอ้ one more mid นะ two more window
อยู่ที่กูตัวหนึ่งนะ
No no I just one mid, just one mid. You can kill. Nice one. You can go there, you can go there โบ
โอเคโอเค good coach good coach
Look at me, look at me.
ลองเอลองเอ
Can you fat one more โบ
โอ้เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่ ตายเลยวะ
ไม่มีอีก
น็อกน็อก
หน้ากูน็อกเฮ้ยใครอะ
เฮ้ยโลโล
ตายสามตายตาย
ซ้ำเลยซ้ำเลย
หมดหมด
ตัดหมดแล้ววะ
มาไอ้น้อง
อ๋อตัวนี้มันดูดเลือดได้ไอ้เหี้ยโอ้ยมันโคตรเอา
E.
My bad, my bad.
Lock them doors and turn them lights down low.
Jeez, bro, your voice are good.
Your voice good, bro. Your voice good, bro.
Put some music on the soft and slow.
Bro, your voice are good, bro. You can go to Master Chef, bro.
อะไรวะ
แค่นั้นเป็นไร
I'm sorry.
โอ้ what the fuck
What the fuck?
Bro.
いらっしゃいませ。お兄ちゃん。
Hey, yo, what the fuck?
คิดกู
เจอพีคส่วนไงทุยกระสุนเดี๋ยวเข้าไปซับมือเบิร์ดเบิร์ดพี่
เสียละ
ตัวเดียวนะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เอ้าเฮียได้ผิดคน
เบิร์ด
อยากเจอตี้แบบเมื่อกี้อีกอะบันเทิงดิ เจอ
Spike planted. One enemy remaining.
หลังอะ
You will not kill my ally. Impossible.
Enemy spotted A.
Last player standing.
โดนไป142ไอ้เหี้ยเลือดมันเหลือ8มั้งอะ
Remaining.
GG GG
You disappoint me.
I have the spike.
จำดักเลยอะ
เช้าเจ็บเช้า
เดินน้ำเดินเลยพี่
หาคนลุ้นบ้าน
ไม่ต้องมีหรอกดูลิสตัวเดียวพอ
ควร
พี่เอา Chamber มาเอา Chamber มา
เบอร์เฮียอะไรเขาล็อกกันหมดแล้ว
คือกูเล่นกับไอ้ฟูอ่ะ
เอาคิวจอยมาแหละดีแล้ว
มันไม่ใช้ skill แรกมันเลยไอ้เหี้ย
กลมๆหรอ
เอ้ยไอ้ลูกบอลแม่งเก็บไว้ยัดแม่มันเลยสัสไอ้เหี้ยกูแพ้นไม่เคยจะใช้ลูกบอลเลยกูตายไม่เห็นเว้ยไม่งตุ๊กตาดิสัตว์ลูกบอลมันไอ้เหี้ยกูเห็นมันไม่เคยจะใช้เลยไอ้เหี้ยตอนแม่งไปแพ้นเองแม่งเพิ่งใช้ไอ้สัส เฮ้ย
เหี้ยอะไรเหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
วิ่งมาวิ่งมาเบาเครื่องกันแล้วเบาเครื่องกันแล้ว
ยาก
อ่ะดับเครื่องให้อ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป เยี่ย
จะพักนั่งชนกันไอ้เหี้ยหาย
เชี่ย เออ
เฮ้ย
Spike down B.
เอ้ยไปดิ คุณนั่งกินข้าวเหรอ
น่าอยู่มิด
ไซเฟอร์กูเห็นกล้องมันติดตรงมิดอะ
ฝั่งเราหรือเปล่า
จะกิน ติดเครื่องแล้ว ติดเครื่องแล้ว
โอ้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ยไงเนี่ย โอ้กูยิงโดนไปตัวละนัดตัวละนัดเลยเนี่ย เชลิฟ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 เออต้องแพนเอาเชลิฟกูต้องแพนเชลิฟกูเออ
เฮ้ย rotate rotate rotate
กูเดินผ่าน
rotate rotate เพียบเลย
ตัวพี่อีกตัวอีกตัวไหม
เย้
กูล้มหนึ่งกูล้มหนึ่งกูล้มหนึ่งไหวกูล้มหนึ่งอ่ะกูเลย
แป๊บนึงล้มสองกูกลับไปเลย ไปเอาล้มสองก่อน ไม่มันไม่แม่นไม่แม่น
อ๋อมันฟุกใช่ไหม
เออฟุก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 
มันเข้าหัวหมดเลยนะสองนัดไอ้ฟูที่ยิงเข้าไปเมื่อกี้
ระเบิดปะวะ
มึงจะทักทำไม
ล็อกข้างบนนะ
โอ้ยไปแล้ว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 
โดดไม่ขึ้น
เบิร์ดขึ้นขึ้นขึ้นแม่เบิร์ด
โดดไม่ขึ้นไม่ถึง
โอ้ย
พี่โดดชิปไม่ได้หรอไม่โดด control
ขึ้นกด shift เดี๋ยวมึงคิดมึงกด shift มึงวิ่งเร็วขึ้นเหรอ
เจอเนี่ย เจอแล้วกดแซงไอ้เหี้ย
มันโดดได้ไหมเหรอ แค่เนี้ย
ไปตาย รับรับรับ
พอเลย
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
<laughs>